ดวงรายวันของวันที่ 28 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้นะครับมาดูดวงกันกับไพ่ชุดนี้ครับ Leaden White Spirit Tarot นะครับ เป็นไพ่ที่อาจารย์ชอบมากตอนนี้นะครับ เพราะว่าแหมนะสีสันไพ่เขาสดใสและทรงพลังมากๆ 1 วันต่อ 1 ใบ สามารถทายอะไรได้บ้างนะฮะและบอกทางแก้ไขให้กับคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจอยากเรียนรู้นะครับ หลักสูตรไพ่กับอาจารย์มี 3 คอร์สนะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ใครลงทะเบียนคอร์สใดคอร์สหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ ติดต่อรายละเอียดนะครับกับอาจารย์ด่วนนะไม่ว่าท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ท่านที่ชมทาง TikTok เคาะตรงโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะครับ มันจะมีลิงก์อยู่เคาะลิงก์เข้ามานะครับ โอนเงินจองคิวก็ได้เลย ส่วนท่านที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ตาม inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากดูดวงนะครับ ก็ติดตามไลฟ์สดนะครับใน TikTok ช่วง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ อาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับก็ใครที่ก่อนจะดูดวงก็กดหัวใจกดแชร์ คอมเมนต์รับพลังงานดีๆ แล้วก็ติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วย โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันทั้ง 7 วัน ดวงคุณจะเป็นอย่างไร เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่ราชาดาบนะครับ King of Swords ในวันนี้มักจะต้องดิ้นรนฝ่าฟันแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างด้วยตัวคุณเองนะครับกิจการงานใหม่ๆ อะไรที่เข้ามาคุณเหตุการณ์ที่ท้าทายและคุณสามารถผ่านไปได้เพราะเป็นราชานะครับ การเงินครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับ เพราะถ้าลงทุนไปแล้วอุปสรรคและปัญหาเยอะ สุขภาพช่วงนี้ดูแลหน่อยนะครับทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ คนโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่าพยายามหน่อยเนาะนะฮะความพยายามของคุณกำลังประสบความสำเร็จแล้วนะคนที่มีคู่ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าทุกอย่างกำลังจะลงตัว ขอให้คุณทำความเข้าใจกันให้มากนะครับ ราชาดาบการเสริมดวงก็คือนะครับ อย่าลืมไปทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถวายสังฆทานนะฮะไหว้ศาลหลักเมือง ที่สำคัญราชาอนุสาวรีย์ต่างๆนะครับ ให้คุณไปไหว้ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับ ใช้สีแดงครับเพราะเป็นราชา โอเค ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Death นะครับช่วงนี้อย่าใจร้อนอย่าหุนหันไพ่อันนี้หมายถึงการ ทำลายล้างเพราะฉะนั้นถ้าคุณใจร้อนก็อาจจะมีปัญหานะครับยิ่งการงานด้วยแล้วก็ ช่วงนี้ต้องนิ่งเข้าไว้ครับไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วการเงินถึงจะเปิดนะครับถึงจะมีการเงินเข้ามาโชคลาภไม่มีนะครับ สุขภาพช่วงนี้ก็ดวงไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังในเรื่องของอาการปวดตามข้อ คนโสดครับช่วงนี้ดวงของคุณยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนถ้าร้อนไปก็ไม่ได้อะไรคนที่มีคู่แล้วครับ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะหรือความขัดแย้ง คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ จะทำบุญเสริมดวง The Death ต้องทำบุญโลงศพทำบุญให้กับคนตายนะครับทำบังสกุลให้กับญาติมีถวายสังฆทานน้ำฉันน้ำใช้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้ครับเน้นสีม่วงครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่2ดาบนะครับ ก็วันนี้ให้ระวังอารมณ์อ่อนไหวความขัดแย้งนะครับจะร่วมหุ้นจะทำกิจการกับใครต้องตกลงกันให้ดีๆก่อนถึงจะร่วมทำถ้าไม่งั้น จะมีปัญหากันภายหลัง การเงินครับในช่วงนี้ระวังคนจะมาหยิบยืมเพราะว่าจะมีปัญหาการลงทุนยังไม่ดีสุขภาพระวังอาการภูมิแพ้เป็นผื่นเป็นลมพิษนะครับแพ้อากาศ คนโสดครับช่วงนี้ให้ระวังคำพูดนะครับบางครั้งบางทีคุณจะชอบเขานี่แหละจะจีบเขานี่แหละแต่ว่าคำพูดของคุณอาจจะกระทบกระเทือนใจเขาก็ได้ คนที่มีคู่ให้ระวังปัญหาที่จะกระทบกระทั่งกันเนาะลิ้นกับฟันนะครับกระทบกระทั่งกันก็ให้อภัยกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันอังคารวันนี้ได้ไพ่2ดาบให้ไปเสริมดวงด้วยการ ไปไหว้วัดใกล้ๆน้ำไปปล่อยปลาหมอสัก8ตัวนะครับทำบุญน้ำฉันน้ำใช้สังฆทานมีอาหารด้วยนะครับ วัดที่มีแม่ชีได้ก็จะยิ่งดีนะครับแล้วก็กรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัวเองด้วยสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะฮะ เน้นเป็นสีส้มครับส้มออกครีมครีมหน่อยๆ ท่านที่เกิดในวัน พุธครับ วันพุธในช่วงนี้ได้ไพ่1ดาบนะครับถือว่า ช่วงนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่มีการแก้ไขได้ดี คุณฉลาดนะครับเพราะฉะนั้นกิจการต่างๆก็เริ่มมีการปรับตัวนะครับเริ่มดีขึ้น การเงินความอดทนของคุณนะครับสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างในเรื่องของการเงินได้การเจรจาดี สุขภาพช่วงนี้นะครับก็แข็งแรงดี อาการเจ็บป่วยก็ดีขึ้น คนโสดครับช่วงนี้ดวงความรักของคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็อย่าคิดมากคนที่มีคู่นะครับอาจจะมีการงอนกันบ้างอะไรกันบ้างตาม หลักของลิ้นกับฟันแต่เชื่อว่านะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นถ้าคุณอารมณ์เย็นลงและแก้ไขใช้ความอดทน คนวันพุธนะครับ1ดาบอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับค่าน้ำค่าไฟวัด ทำบุญแสงสว่างผักผลไม้อาหารเส้นๆนะครับสีที่ใช้เสริมดวงวันนี้ใช้สี เหลืองอ่อนนะครับในพุธกลางวันและสีขาวในวันพุธกลางคืนครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับใบนี้บ่งบอกถึงกิจการที่คุณกำลังจะได้มา คุณกำลังจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับสนุกสนานและเป็นงานใหม่ที่แฮปปี้ การเงินในช่วงนี้ถือว่าเงินดีครับทำอะไรก็จะมีเงินเข้าอย่าง มหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้มีความสุข สุขภาพนะฮะอาการเจ็บป่วยที่คุณมีอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับสุขภาพจะแข็งแรง คนโสดครับจะได้พบรักนะจะได้พบคนที่ถูกใจแล้วก็นะครับมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆคนที่มีคู่ครับจะได้ของขวัญของรางวัลนะครับหรือว่าจะได้เรื่องราวดีๆจากคนที่คุณรักนั่นเอง คนวันพฤหัสได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับวันนี้ให้ทำบุญ วัดนะที่มีไอ้ไข่นะครับหรือมีการบวชพระบวชเณรภาคฤดูร้อนนะครับ ไปถวายสังฆทานมีข้าวหนมมีข้าวต้มนะครับก็จะดีมากๆสีแดงเป็นสีแห่งการเสริมดวงของคนวันพฤหัสครับ คนที่เกิดในวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่6ดาบครับในช่วงนี้ปัญหาเริ่มมีการคลี่คลายไปแล้วนะครับกิจการถือว่าช่วงนี้ดูดีมากๆการเงินครับในช่วงนี้ปัญหาการเงินนั้นถือว่าหายไปแล้วคุณสามารถคลี่คลายปัญหาทุกอย่างได้อย่างดีครับ สุขภาพในช่วงนี้ดูแล้วนะครับไม่มีปัญหาให้ทานน้ำเยอะๆนะฮะสุขภาพจะดี คนโสดในช่วงนี้ดวงของคุณนะครับจะมีคนเข้ามานะฮะมอบความรักหรือว่านะฮะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบอยู่มากมายเลยนะครับ คนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่านะปัญหาที่คุณเถียงกันอยู่นั้นก็จะดีขึ้นนะครับจะ คลี่คลายแล้วก็ความรักแฮปปี้วันนี้คนวันศุกร์นะครับไปปล่อยปลาดุกสัก6ตัวดีไหมครับแล้วก็ไป ถวายสังฆทานมีขนมนมเนยไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับก็จะทำให้มีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับเป็นสีชมพูครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ได้ไพ่3เหรียญครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ แบ่งปันผลประโยชน์นะครับซึ่งวันนี้นะครับทำกิจการงานอะไรก็จะมีคนมาช่วยเหลือนะครับมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือถือว่าดีมากๆนะครับ เหมาะกับคนที่ทำเครือข่ายนะครับหรือว่าท่านที่ขายพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ ก็จะดีการเงินนะฮะได้เงินมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ถือว่าดีได้เรื่อยๆสุขภาพในช่วงนี้แข็งแรงนะครับนะคุณเป็นคนที่แข็งแรงนะครับ ส่วนคนโสดดวงดีนะครับมีคนเข้ามาสนใจเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ขยันครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็ happy นะครับรักกันหวานแหววอาจจะมีเถียงกันบ้างแต่ก็ดีสุดท้ายก็ยังรักกัน เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ครับอาจารย์บอกเลยวันนี้ให้ไปไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับพระเจ้าตากสินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชนะฮะ แล้วก็ ถ่ายชีวิตโคกระบือทำบุญโรงพยาบาลสังฆทานยานะฮะแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทวดารักษาตัวเองนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้ใช้สีดำนะครับ